เอาบัดนี้เสียงดังนะครับ พี่น้อง
อัดได้เต็มที่ลมไม่ออกนี่มันออกมาหลังกัน
ออกหน้าออกหลังอยู่เลย ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ ยังไม่เต็มร้อยครับยังไม่เต็มร้อย เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ โอ้สูตรเขาตามสูตรนี้เนาะเขาเห็นตามสูตรเนาะ
มันได้ขับเปิดให้สิฟังบ่หูได้
โอ้ยหูอื้อตับแตก
มันดังหนุ่มนี่เนาะ
เอาซ้ำนี่แหละครับซ้ำนี่ละ งบเบาๆครับงบเบาๆ แต่ค่าแรงช่างแพงหน่อยนะครับ หนึ่งเมา ไม่รู้จะเมาตอนไหนค่าแรงช่างผม พอได้อยู่พอได้อยู่ พรีเซนเตอร์มีพรีเซนเตอร์นั่งได้ครับนั่งได้ ออกหลังออกหน้าครับ ตามสูตรตามสูตร